ก็สำหรับเคสน้องแพรลินนะครับ ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยถ้าใครไม่ได้รู้สึกอะไรเนี่ยก็จะมองว่าน้องแพรลินเนี่ยจริงๆแล้วดูเป็นคนที่ใบหน้าสวยอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ใบหน้าทั้งหมดเนี่ยมันยังดูไม่ครบองค์ประกอบของความเป็นผู้หญิง น้องเขาก็อยากที่จะแก้ไขจากใบหน้าที่ดูเหมือนเป็นผู้ชายนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถใช้การผ่าตัดศัลยกรรมโครงหน้าเนี่ยเข้ามาช่วยจากการแก้ไขบุคคลที่ใบหน้าเนี่ยเหมือนผู้ชาย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างของกระดูกใบหน้าให้เป็นผู้หญิงได้ หลังจากที่เราวิเคราะห์หมดแล้วเนี่ยเราก็ส่งน้องเขาไปทำ ซี ที สแกนนะครับ จากนั้นเนี่ยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาออกแบบการผ่าตัดได้ รวมถึงการสแกนหน้าให้น้องเขาเห็นภาพก่อนและหลังเหมือนเป็น simulation ที่ดูว่าไอ้หลัง จากผ่าตัดเนี่ยเขาจะมีโครงหน้าประมาณไหน แต่เหมือนกับเป็นแค่ส่วนหนึ่งให้คนไข้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ แต่ไม่ได้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเนี่ยเราก็นำผลทั้งหมดมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เริ่มจากที่เมื่อกี้ผมบอกไปก็จะมีการทำศัลยกรรมยุบโหนกแก้มนะครับ จากนั้นก็จะตัดมุมกรามนะครับ แล้วก็ ตัดคางให้เป็นรูปตัว วี ให้เล็กลง แล้วก็เสริมซิลิโคนที่แก้มนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ทำในโรงพยาบาลภายใต้การดมยาสลบ ใช้เวลาผ่าตัดประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ก็คือก่อนที่จะมา เข้าการผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องส่งคนไข้ไปตรวจร่างกายให้มีความพร้อมนะครับ ทุกอย่างโดยแพทย์อายุรกรรมจะช่วยเราตรวจร่างกายคนไข้นะครับ ซึ่งถ้าพบว่าคนไข้มีร่างกายปกติสมบูรณ์ดี ก็เข้าสู่กระบวนการการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดศัลยกรรมโครงหน้าของน้องเคสแพรลินเนี่ยเราจะให้เขานอนโรงพยาบาลประมาณสองคืนนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับไปพักฟื้นที่บ้านนะครับ ซึ่งระยะเวลาโดยรวมของการบวมบนใบหน้าเนี่ยที่เต็มที่เลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ จากนั้นเนี่ย การบวมหรือว่าการอักเสบต่างๆบนใบหน้านะครับ ที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะครับ จนเข้า สู่ใบหน้าปกติเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบถึง สามถึงหก เดือน ซึ่งขึ้นกับแต่ละบุคคลการหายของแผลของแต่ละบุคคล